ผู้ที่ให้มาแบ่งปันนะคะ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจอย่างไรกับ A4S แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างไรนั้นต้องมาฟังเลย ท่านนี้โอ้โห การศึกษาไม่ธรรมดาเลยนะคะ ท่านนะจบปริญญาโทด้านจุลชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ วิทยาเขตบางเขนนั่นเองนะคะ แล้วท่านมีประสบการณ์มากกว่า 12 ปีในแวดวงวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งผู้ช่วยนักวิจัย และยังเป็นนักวิจัยนักวิชาการครูวิทยาศาสตร์อีกด้วย ชีวิตผกผันค่ะ เมื่อแม่ไม่สบายต้องตัดสินใจลาออกค่ะ จากงานประจำและไปทำเกษตรกรหรือไม่เป็นเกษตรกรนั่นเอง แต่ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้นะคะ ท่านก็มีจุดเปลี่ยนของชีวิตอีกครั้งหนึ่งเมื่อพบกับเนื้องอกนะคะต้องเข้ารับการผ่าตัดนะคะทำให้ท่านค้นหาโอกาสใหม่ๆ และก็มาเจอ A4S นั่นเองที่เป็นอาชีพที่ทำให้ท่านอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ และมีรายได้มากมายเหลือเกินนะคะ ท่านนะคะ มีความเชื่อว่าอาชีพที่ใช่จะพาเราไปไกลกว่าที่คิด หากเราศรัทธาและลงมือทำอย่างจริงจังนั่นเอง ปัจจุบันท่านเป็นวิทยากรและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายนะคะไม่ว่าทั้งในและต่างประเทศโดยเฉพาะในขณะนี้นะ ขยายนะคะธุรกิจไปยังต่างประเทศนะแล้วเรียบร้อยและมีทีมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ Senior Director ค่ะ คุณธันนิชาชำนาญป่าหรือน้องนิดนั่นเอง
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้นอกจากไม่ได้ลงมือทำดิฉันธันณิชาชำนาญป่าสวัสดีทุกคนอีกครั้งค่ะพี่แตนก็ได้เล่าประวัติแบบละเอียดมากนะคะก็จุดเปลี่ยนของนิดเองนะคะจากนักวิจัยเนาะทำไมถึงมาเป็นเกษตรกรมาเป็นวิทยากรมาเป็นแม่ค้าและทำไมถึงเลือกที่จะทำธุรกิจกับ A4S แบบเต็มตัวเลยนะคะค่ะนิดเองก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ SD สุรวัฒน์ตั้งพงศิริและประภาค่ะ ค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะ โค้ชที่ปรึกษานะคะAVP พี่กรณ์สุชนันท์สตะนะคะแล้วก็ SVP อัครวัฒน์สว่างทรัพย์พันวิลาสว่างทรัพย์นะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือท่านประธานนะคะ CEO ท่านประธานนิติสว่างทรัพย์แล้วก็ CFO มาดามมุกค่ะค่ะนิดเองนะคะก็จบตรีที่รามนะคะจบโทที่ม.เกษตรนะคะก็ด้านวิทยาศาสตร์เลยนะคะก็ทำงานประจำด้านวิทยาศาสตร์นะคะมา 12 ปีนะคะไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยผู้ช่วยนักวิจัยเป็นครูเป็นนักวิชาการนะคะก็ทำด้านวิทยาศาสตร์มา 12 ปีเลยก็เกิดจุดเปลี่ยนนะคะก็ตอนที่แม่ไม่สบายค่ะคุณแม่นิดนะคะก็ได้หยอดตาผิดนะคะทำให้ เข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินนิดเองตอนนั้นก็ไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานแล้วนะคะก็เลยตัดสินใจนะคะลาออกนะคะแล้วก็กลับมาอยู่บ้านค่ะ เมื่อคุณแม่หายดีนะคะนิดก็ คิดทบทวนค่ะว่าเฮ้ย เรา <coughs> เองอ่ะก็ทำงานประจำนะคะมา 12 ปีแล้วนะคะก็รู้สึกว่าเงินเดือนก็ไม่ได้มากนะคะที่สำคัญนะคะนิดทำวงการวิทยาศาสตร์มันก็ค่อนข้างเครียดนะคะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะลองเอาวิชาความรู้ที่เรามีนะคะมา เลือกทางเดินใหม่ดีนะคะนี่ก็เลยคิดว่าไหนๆเราก็ออกมาแล้วนะคะก็เลยตัดสินใจนะคะที่จะเลือกทางเดินเป็นเกษตรกรค่ะ พ่อแม่นิดเป็นเกษตรกร แน่นอนค่ะท่านไม่ได้อยากให้นิดเป็นเกษตรกรค่ะแต่ชีวิตนิดนะคะก็คลุกคลีมาด้วยการเป็นเกษตรนะคะแล้วก็ตอนเรียนก็ยังเป็นทำเกษตรนะคะแล้วก็ทำงานก็ยังเกี่ยวกับด้านเกษตรอีกนะคะก็เลยคิดว่า แล้วมีคำพูดหนึ่งนะคะเขาบอกว่านักวิจัยอ่ะก็อยู่แต่ในห้องแลบนะคะนี่ก็เลยรู้สึกว่า อยากจะเป็นต้นแบบนะคะให้กับเกษตรกรดูนะคะแล้วก็อาจจะเป็นต้นแบบให้กับผู้หญิงหลายๆคนนะคะที่อยากที่จะเป็นเกษตรกรเนาะแล้วก็ทำด้วยตัวเองแล้วก็ทุนไม่มากนะคะทำยังไงนี่ก็ทำแบบว่าตั้งแต่ ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำเลยนะคะหาตลาดเองอะไรเองทำเองทุกอย่างเลยนะคะก็ไปได้ดีค่ะตอนเรียนโทเนี่ยเป็นจุดที่หนักที่สุดสำหรับนิดแล้วนะคะเพราะว่านิดจบตรีด้านพืชมาเรียนด้านจุลินทรีย์นะคะแล้วก็ต่างมหาลัยด้วยต่างสถาบันด้วยนะคะก็เลยต้องโดนวิชาปรับพื้นฐานนะคะคือนี้ต้องเรียนป.ตรีอ่ะ ต้อง4ตัวนะคะแล้วก็เรียนป.โทอีกนะคะแล้วก็ต้อง ทำแลบด้วยนะคะเพราะว่านิดได้ทุนมา2ทุนนะคะก็เป็นทุนเรียนฟรีแล้วก็ทุนแลกเปลี่ยนนะคะไปประเทศญี่ปุ่นนะคะไปทำแลบที่นั่น1เดือนนะคะก็เลยหนักกว่าคนอื่นนะคะ ก็มีอยู่ช่วงนึงเนาะที่อันนี้ยังไม่เคยเล่าให้ฟังนะก็มีช่วงนึงที่ตัดสินใจนะคะโทรไปหาทางบ้านค่ะว่า หนูขอยืมเงินเพื่อที่จะเอามาคืนทุนแล้วก็จบด้วยการออรัลธรรมดานะคะไม่ต้องตีพิมพ์เพราะว่าของนิดน่ะมันเป็นต้องตีพิมพ์แบบวารสารแบบนานาชาตินะคะซึ่งต้องเป็นเรื่องที่ใหม่ มากๆนะคะหรือเป็นสปีชีส์ใหม่อะไรแบบนี้นะคะถึงจะตีพิมพ์แบบนานาชาติได้นะคะก็โทรไปหาทางบ้านทางบ้านก็ไม่มีใครแบบ ก็คือไม่ช่วยไม่ได้นะคะถ้าสมมติจะช่วยได้จริงๆก็คือต้องขายที่นี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคงไม่ต้องขนาดนั้นมั้งอะไรเงี้ยค่ะก็เลยกลับมาคุยตัวเองนะคะคุยกับตัวเองว่าถ้าสมมุติว่า ในเมื่อทางเลือกมันเลือกไม่ได้นะคะ เลือกที่จะถอยไม่ได้ยังไงเราก็ต้อง เดินหน้าต่อก็มาคุยกับตัวเองว่าถ้าสมมติเราหนีเราก็ต้องหนีไปเรื่อยๆทุนระยะเวลาทุนมันบีบมามันกำหนดด้วยเวลา และถ้าสมมติว่าเราเลือกที่จะ สู้มันอาจจะ ทุกนิดนึงนะคะมันอาจจะเหนื่อยนิดนึงกดดันนิดนึงแต่มันก็สำเร็จได้เร็วกว่าอะไรเงี้ยนะคะนี่ก็เลยเลือกที่จะสู้ลุยนะคะก็เลยทำแลบหามรุ่งหามค่ำนะคะก็ บางทีก็นอนตีสี่นอนในแลบบ้างเอาเต็นท์มา กางนอนบ้างอย่างเงี้ยนะคะก็เมื่อเราตัดสินใจนะคะเราก็ทำสำเร็จค่ะ พอนี้ทำสำเร็จนิดก็เลยบอกกับตัวเองว่าไม่มีอะไรนะคะที่นิดทำไม่ได้อีกแล้วนะคะนอกจากไม่ได้ลงมือทำส่วนจะดีหรือไม่ดีนั่นอีกเรื่องนึงนะคะก็เลย อันนี้ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้นิดนะคะตัดสินใจเป็นเกษตรกรนะคะและเมื่อเป็นเกษตรกรนะคะนิดก็ได้เป็นวิทยากรด้วยนะคะเพราะว่าให้ความรู้ผ่านช่องทางทุกช่องทางออนไลน์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ TikTok Facebook อะไรเงี้ยนะคะก็มีเกษตรกรนะคะติดตามนะคะถามว่านิดใช้อะไรอะไรเงี้ยนะคะก็ เลยเกิดปิ๊งไอเดียว่าทำไมเรา ไม่ขายด้วยเลยล่ะเราจะได้แบบให้ความรู้เกษตรกรด้วยเกษตรกรก็จะได้แบบมีที่ปรึกษาแล้วเราเองเนี่ยก็ให้ราคาแบบว่าไม่ได้มากอยู่แล้วอันนั้นคือตอนที่ยังไม่ได้เจอ 4T นะคะแต่จุดก็คือตอนนั้นน่ะก็ไปได้ดีนะคะทางด้านเกษตรและด้านออนไลน์นะคะ ก็เป็นแบบออร์แกนิกนะคะทีนี้ก็มาจุดเปลี่ยนอีกครั้งก็คือตอนที่ตัวนิดเองนะคะเป็นเนื้องอก ขนาดประมาณ10เซนนะคะซึ่งต้องผ่าตัดหมอก็บอกว่าถ้าผ่าตัดเนี่ยต้องหยุดทำเกษตรนะคะอย่างน้อย1ปีนะคะเพราะว่ามันจะกระทบกับภายใน นี่ก็เอาละวะ <laughs> ตัวเราเป็นที่มาของรายได้เหมือนเป็น active income นะคะก็คือเป็นตัวเราเป็นที่มาของรายได้เราก็คิดว่าแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะรายได้มันหยุดเนาะก็เลยหาอะไรทำเพิ่มก็เลยไปเจอเพจนะคะของพี่สุรวัฒน์นะคะก็เลยขอสมัครเป็นตัวแทนอันนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของ A4S ค่ะซึ่งตอนนั้นนิดก็รู้จักพี่วัดทางเพจก็ขายอย่างเดียวค่ะไม่ได้สนใจทำธุรกิจเลยพี่วัดชวนแค่ไหนพี่กรณ์ชวนแค่ไหนนิดก็ไม่สนใจเลยนะคะและยิ่งรู้ว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายคือไม่เอานะคะจนกระทั่งนะคะ จุดเปลี่ยนก็คือทีมงานของนิดนะคะที่เขามาซื้อ 4T กับนิดแล้วแบบสมัครสมาชิกเปิดบิลกับนิดนะคะเขาก็มีโอกาสได้เข้าไปเรียนรู้นะคะจากการชวนของพี่วัดพี่กรณ์นะคะแล้ว เขาก็มาเล่าให้นิดฟังซึ่งนิดเองเนี่ยเป็นคนที่ คือเราขายแบบออร์แกนิกเราก็เลยแบบเชื่อมั่นในลูกค้าเรามากกว่านะคะก็เลยแบบโอเคตัดสินใจเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ดูสักตั้งนะคะพอเอาตัวเองไปเรียนรู้ Millionaire School ค่ะตอนนั้นมันช่วงโควิดก็เลยต้องเรียนออนไลน์ มันเปิดโลกของนิดมากๆเลยนี่รู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆธุรกิจนี้มันไม่ได้แย่นะมันช่วยคนอีกต่างหากนี่รู้สึกว่าการที่นิดทำธุรกิจนี้มันเหมือนเป็นการบอกบุญเป็นการช่วยคนนะคะแล้วก็ให้คนมีชีวิตที่ดีขึ้นเขาต้องกินต้องใช้กันอยู่แล้วอะแต่เขามาใช้ของเราอะแล้วเขาแบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนี่ก็เลยแบบกล้าที่จะไปพูดกล้าไปที่จะไปแชร์กล้าที่จะไปบอกนะคะก็เลยเกิดการแบบขยายสาขานะคะก็เริ่มจากข้างในประเทศก่อนนะคะก็มีในประเทศก็อยู่ประมาณ300กว่าคนได้นะคะแล้วก็ ตอนนี้ก็มีต่างประเทศด้วยอีก 5 ประเทศนะคะ รวมไทยด้วยก็ 6 ประเทศ ค่ะก็ และตอนนี้นะคะ ก็เป็นจุดที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่ามี Unlock the World คือนิดเองอ่ะตั้งแต่เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ นิดบอกเลยว่านิดไม่พลาดสักอย่างเลยนะคะท่านประธานให้ทำอะไรนิดทำหมดเลยนะคะ เพราะเรามองเห็นโอกาสและเรารู้แล้วว่า มันไปได้มันมีคนสำเร็จ แล้วก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งฉันก็ทำได้เช่นกัน ขอแค่เราไม่หยุดเดินนะคะ ตอนนี้ก็ทีมงานไนจีเรียนะคะ ก็มีอยู่ประมาณ 30 คนนะคะ ก็เจอคนที่มีเป็นผู้นำแล้วนะคะ ก็มีถึง G3 เนาะก็ อยากจะฝากธุรกิจนี้นะคะ ไว้กับทุกคนด้วยเนาะอ้อยเดี๋ยวก่อน <laughs> ยังไม่ได้พูดว่าทำที่นี่ได้อะไรบ้างเนาะทำที่นี่ได้อะไรบ้างนะคะ ก็คือได้ท่องเที่ยวฟรีนะคะ1ได้ท่องเที่ยวฟรี2ได้คอมมิชชั่นเนาะแล้วก็ นิดเองนะคะ ในชีวิตไม่เคยแตะ6หลักเลยนะคะ ซึ่ง A4S ทำให้นิดได้นะคะ ตอนที่นิดขึ้นตำแหน่ง Senior Director นะคะ นิดก็แตะ6หลักได้สำเร็จนะคะ ก็ ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็จะทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะใช้โอกาส Unlock the World นะคะ ก้าวสู่เป็น VP ให้ได้นะคะ ก็อยากจะฝากธุรกิจนี้กับทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งปฏิเสธสิ่งที่คุณยังไม่รู้จักมันดีพอนะคะ เพราะมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเฝ้ารอมาทั้งชีวิต ดิฉันธันย์ณิชา ชำนาญป่าสวัสดีทุกคนค่ะ